สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้แดงจะมาเล่าเรื่องของการรักษาสิวเรื้อรังที่เป็นแล้วก็ไม่หายสักทีนะคะ ใครที่มีปัญหานี้อยู่เปลี่ยนครีมก็แล้วปัจจัยภายนอกดูแลหมดแล้ว ยาแต้มสิวเปลี่ยนมาไม่รู้กี่ยี่ห้อนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดไม่ไปเจอที่ที่ฝุ่นเยอะเลี่ยงแดด คือทุกอย่างแล้วมันก็ยังคงเป็นอยู่ กินยาก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยนะคะ ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะคะ แดงเจอกับตัวเองเลยในช่วงประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ แดงเป็นสิวบุกหนักมากบริเวณครึ่งล่างตรงนี้นะคะ คือส่วนหนึ่งมันมาจากแมสด้วยที่เป็นตัว kick off แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลี่ยงการใส่แมสและเลี่ยงการออกไปในที่ที่คนเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลทุกอย่างแปรงฟันก็เปลี่ยนยาสีฟัน แปรงไม่ให้เลอะมาโดนตรงนี้ คือทุกอย่างที่แบบเราจะทำได้ แต่มันก็ยังคงเป็นอยู่นะคะ แล้วแดงก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่โอเค มันเป็นหนักขึ้น แล้วมันก็ไม่หายสักที จนกระทั่งแดงได้มาวิเคราะห์ตัวเองตามหลักแพทย์แผนไทยที่ได้เรียนมาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็รู้ว่ามันเป็นจากระบบข้างใน แล้วแดงมีการปรับสมดุลยังไง จนกระทั่งในวันนี้มันค่อยๆดีขึ้น แล้วก็สิวเนี่ยไม่ค่อยขึ้นแล้ว อันนี้ apply ได้กับสิว ที่ขึ้นบ่อยๆ ตรงบริเวณอื่นๆในหน้าด้วย แล้วก็เป็นพวกแผลที่อักเสบเรื้อรังไม่หายสักทีนะคะ วันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูว่ามีวิธียังไงบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แดงว่าสิวเนี่ยมันทำให้เรากลับมาประเมินตัวเองได้แบบชัดเจนมากว่าของเสียในระบบเลือดของเราเนี่ยมันเยอะจนมันรอการอุดตัน แล้วมันก็รอการที่จะปะทุออกมานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แดงทำอย่างแรกเลยคือ แดงเลี่ยงอาหาร 3 กลุ่มค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คืออาหารกลุ่มที่มีรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด เค็มจัด หวานจัด คือจริงๆกลุ่มอื่นแดงไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว ส่วนตัวมีปัญหาเรื่องความหวานนี่แหละนะคะ เป็นสายหวาน แล้วน้ำตาลเนี่ยตัวดี น้ำตาลทำให้หลอดเลือดอักเสบได้ง่ายมาก แล้วพอมันมีแผลมีสิวอะไรขึ้นมานิดนึงเนี่ยหายช้ามาก พอเป็นเม็ดนึงก็กระตุ้นให้อักเสบอีกเม็ดนึง คือเม็ดนี้หายเม็ดนี้ขึ้น มันจะวนเวียนไปอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าเรากินน้ำตาลที่มันมากเกินไปนะคะ 2 จะเป็นกลุ่มที่มีไขมันทรานส์หรือไขมันที่ไม่ดีเนี่ยสูง มันจะอยู่ในไหน ก็จะเป็นพวกขนมปังเบเกอรี่ ไอติม ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของนมวัวทั้งหลายนะคะ ไม่ได้บอกว่าให้เลิกกินพวกนี้ไปเลยนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่มีอาการอยู่แล้วอะอาจจะต้องเลี่ยงไปก่อน เพราะว่าเราอาจจะกินมากเกินไป อย่างตัวแดงเองอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้กินขนมปังนะคะ ทุกวัน ทุกวันต้องมีอย่างน้อยๆ1ชิ้น แล้วมันก็อาจจะเกิดการสะสมนะคะ แล้วในพวกขนมปังพวกนี้มันมียีสต์ด้วย มันก็กระตุ้นให้เกิดสิวยีสต์ได้ด้วยนะคะ พอเลิกกิน คือส่วนตัวนะคะ เลิกกินไปเลย เลิกกินขนมปังที่มีส่วนประกอบของพวกแป้งสาลี เลิกกินพวก dairy product ทุกอย่างนะคะ มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าของพวกนี้มันย่อยยากค่ะ พอมันย่อยยาก มันก็ค้างเติ่งอยู่ในท้องเราเนี่ยแหละ แล้วมันก็ทำให้ระบบย่อยของเราไม่สมบูรณ์ เกิดเป็นของเสียปะทุออกมานะคะ กลุ่มที่3จะเป็น กลุ่มพวกที่มีโซเดียมสูงก็จะเป็นของที่ขนมกรุบกรอบนะคะ ผงชูรส อาหารแปรรูปต่างๆ พวกนี้ก็ทำให้ไตทำงานหนัก พอไตมันทำงานหนักมันขับของเสียออกไม่ดี มันก็ของเสียออกไม่หมด มันก็มาอออยู่ตามชั้นผิวหนังของเรานะคะ 3 อย่างนี้คือแดงก็เลี่ยงบางตัวแดงก็เลิกไปเลย แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้น อีกอย่างที่ควรจะทานเพื่อช่วยให้เลือดของเราเนี่ยมันใสแล้วก็ไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คือพืชสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวค่ะ เพราะว่าในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยรสเปรี้ยวจะช่วยเพิ่มน้ำในระบบเสมหะนะคะทำให้เลือดเราใสแล้วก็ไหลเวียนได้ดีขึ้นโฟลว์ขึ้นนะคะ สิ่งที่กินได้แล้วก็แดงก็กินเองประจำก็คือน้ำมะนาว น้ำมะกรูด กระเจี๊ยบอะไรพวกนี้นะคะ กินทุกวันเลยค่ะช่วงนั้น กับอีกอันนึงก็คือมะเขือเทศนะคะ จริงๆส่วนตัวไม่ชอบกินเลยมะเขือเทศ แต่ว่ามะเขือเทศมันต้านการอักเสบได้ดีมากค่ะ ช่วงนั้นก็เลยกินทุกวันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสิวเม็ดใหม่มันไม่ค่อยขึ้น แล้วเม็ดเก่ามันก็หายไวขึ้นด้วยค่ะ 2นะคะ แดงพยายามขับของเสียออก คือเราอะรับอาหารพวกเนี้ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ มาแบบนานมาก โดยที่เราก็ไม่รู้เลยว่า มันมาสะสมอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่มันมาปะทุทีเดียวเนี่ย เบิ่มมากเลยนะคะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องเอาของเสียออกให้ดียิ่งขึ้น ทำทุกทางเลยนะคะ อึฉี่เหงื่อลมหายใจประจำเดือน อึเนี่ยก็คือพยายามขับถ่ายทุกวันอยู่แล้ว แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งแดงจะกินตัวหนึ่งดีมาก ชื่อตรีผลานะคะ มันเป็นยาสมุนไพรไทยที่ช่วยขับของเสียออกทางระบบเสมหะของเราให้ออกไปทางอุจจาระนะคะ แล้วมันก็ลดความร้อนในตับด้วย คือกินเนี่ยมันจะเป็นยาระบายอ่อนๆ แล้วมันก็ทำให้ของเสียคงค้างในระบบเลือดของเราเนี่ยมันออกไปด้วย กินเช้ากินเย็นเนี่ยค่ะ กินอยู่ช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้น และตรีผลาเนี่ยมีวิตามินซีสูง ก็ช่วยในเรื่องของการลดรอยด่างดำได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ก็คือระบบอุจจาระ แล้วก็เพิ่มการกินพวกพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกในอาหารเนี่ยแหละค่ะให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการปัสสาวะ แดงก็จะกินน้ำมากขึ้นนะคะ แดงเคยฟังวิทยากรท่านหนึ่งพูดในเรื่องของการกินน้ำนะคะ ไม่ใช่ว่าเราตะบี้ตะบันกินนะคะ แต่การกินที่ถูกคือการค่อยๆจิบไปตลอดทั้งวัน เขามีการบอกด้วยนะคะว่าการกินน้ำในปริมาณที่เหมาะสมกับแต่ละคนเนี่ยมีสูตรคำนวณง่ายๆ เพราะไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าให้กินคนละ2ลิตร แต่ถ้าเราตัวเล็กล่ะ เราต้องกินเยอะขนาดนั้นหรออย่างนี้นะคะ วิธีการคำนวณก็คือว่าเอาน้ำหนักตัวของเราเนี่ยเป็นกิโลกรัมนะคะ หาร2 แล้วเอามาคูณ 2.2 แล้วเอามาคูณ 30 นะคะ จะได้เป็น cc นะคะ อย่างของแดงเนี่ยน้ำหนักประมาณ 44-45 พอคูณอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ มันจะออกมาประมาณลิตรครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำลิตรครึ่งก็จะเป็นน้ำที่เหมาะสมที่แดงควรจะกินตลอดทั้งวันเนี่ยแหละค่ะ แดงก็จะพยายามทานน้ำให้มากขึ้น ส่วนในเรื่องของเหงื่อก็คือ ปฏิวัติตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จริงๆต้องขอบคุณสิวที่ทำให้มีวินัยในการตื่นขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ แดงก็ตื่นขึ้นมาออกกำลังกายค่ะ ออกมาเดินลู่ ให้เหงื่อมันออก เหงื่อมันออก มันจะเปิดรูขุมขนนะคะ ให้อะไรที่มันอุดตันเนี่ยมันได้ออกมา พอเหงื่อมันออกค่ะทุกอย่างมันจะดีนะคะระบบไหลเวียนเราก็ดีขึ้นด้วยนะคะกับอีกอันนึงคือลมหายใจนะคะแดงก็เล่นโยคะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะมาในเรื่องของการหายใจให้ลึกมากยิ่งขึ้นคนสมัยนี้หายใจสั้นค่ะแดงก็เป็นคนหายใจสั้นรีบเร่งนะคะแต่การหายใจที่ถูกต้องเนี่ยคือการหายใจลงไปให้ถึงบริเวณท้องส่วนล่างเลย เราหายใจเข้าไปลึกเท่าไหร่เวลาเราหายใจออกเราก็เอาของเสีย ในท้องเราเนี่ยแหละค่ะออกมาได้มากเท่านั้นนะคะเราให้ความสำคัญกับการหายใจหายใจเข้าให้ลึกหายใจออกให้ลึกก็จะเป็นการกำจัดของเสียในระบบ เลือดของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายเรื่องของประจำเดือนนะคะส่วนตัวแดงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของประจำเดือนแต่ว่าก็ ในบางเดือนจะมีการกินประสะไพลเพิ่มนะคะประสะไพลจะเป็นยาแผนไทยที่ช่วยให้ สิ่งที่คงค้างประจำเดือนคงค้างในมดลูกของเราเนี่ยมันออกมาได้มากยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในเดือนที่ประจำเดือนมาน้อยมันก็จะทำให้ประจำเดือนมามากขึ้นด้วยอย่างสุดท้ายที่ทำนะคะคือการผ่อนคลายจิตใจค่ะคือช่วงก่อนหน้านี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามีอะไรที่ต้องทำหลายอย่างนะคะเราอาจจะ มีความเร่งรีบมีความกดดันโดยที่เราไม่รู้ตัวพอเริ่มรู้ตัวว่าเป็นสิวผิดปกติเท่านั้นแหละค่ะก็รู้แล้วว่าเอ้ยเราต้องผ่อนลงนะคนที่มีอาการสิวเรื้อรังเนี่ยค่ะควรจะผ่อนตรงนี้ลงนะคะทำให้จิตใจเรามันสบายขึ้นความร้อนที่มันเกิดจากความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยมันก็จะหายไปด้วยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือนอนให้เร็วขึ้นนะคะคนที่เป็นสิวเนี่ยร้อยทั้งร้อยถามไปสิคะส่วนใหญ่จะนอนดึกนะคะคือนอนดึกเนี่ยร่างกายก็ไม่ได้มีการฟื้นฟูเป็นสิวก็หายช้าเป็นแผลก็หายช้านะคะพอได้นอนเร็วขึ้นอาการต่างๆก็ดีขึ้นร่างกายมันก็เยียวยาตัวเองได้นะคะ อีก2อย่างที่แดงอยากฝากไว้สำหรับคนที่เป็นสิวเรื้อรังโดยที่เราก็ทำทุกอย่างแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้น สำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยเลยนะคะแนะนำตรวจร่างกายค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นสิวบริเวณส่วนล่างของใบหน้านะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของมดลูกหรือรังไข่ระบบสืบพันธุ์หรือเปล่านะคะเพราะว่าก็เคยมีบางคนที่ไปตรวจสุขภาพแล้วก็พบว่ามีถุงน้ำหรือว่ามีก้อนเนื้อเนี่ยในระบบสืบพันธุ์ก็ทำให้เกิดเป็นสิวบริเวณตรงส่วนนี้ได้นะคะของแดงไปตรวจแล้วไม่ได้มีปัญหาพวกนี้แดงก็คลายกังวลไปเรื่องนึงนะคะกับอีกอันนึงก็คือการไปตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงค่ะบางทีเนี่ยเราแพ้อาหารบางอย่างคือร่างกายมันไม่ย่อยมันไม่รับมันย่อยไม่ดีกับอาหารประเภทนั้นพอเรากินเข้าไปมากๆร่างกายมันก็ต่อต้านด้วยการทำให้มันเกิดอาการแพ้แบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายนะคะที่แดงทำมาแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่าเราเอาของเสียเข้าตัวให้น้อยที่สุดนะคะอาหารการกินเราเลือกกินกับ2ก็คือเราเอาของเสียออกให้ได้มากที่สุดให้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ผ่อนคลายจิตใจอย่านอนดึกดื่มน้ำเยอะๆนะคะ พอร่างกายมันได้ปรับสู่สมดุลนะคะของเสียในระบบเลือดเราน้อยลงร่างกายเราสมดุลไม่ร้อนเกินไป เนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้ปัญหาสิวที่เป็นเรื้อรังเหล่านี้มันค่อยๆดีขึ้นอย่างที่แดงเนี่ยพิสูจน์มาแล้วนะคะยังไงลองเอาไปทำกันดูนะคะ